สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตัวกินไส้เดือนตัวนี้เราเคยลงคลิปไปแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะ ทุกคนสังเกตนะคะ การเคลื่อนไหวที่แตกต่างกัน ตัวไส้เดือนจะมีการเคลื่อนไหวมีข้อปล้องอย่างชัดเจน แต่ตัวกินไส้เดือนนะคะ เขาไม่มีข้อปล้อง และลำตัวของเขาจะเล่นแสงมากกว่าตัวไส้เดือนค่ะ สาเหตุที่เราอัดคลิปวิดีโอนี้ตอนกลางคืนนะคะ ภาพอาจจะไม่ชัดเจนมาก แต่เราอยากจะบอกทุกคนว่าลักษณะทางกายภาพภายนอกใกล้เคียงกับไส้เดือนมากค่ะ ทุกคนต้องสังเกตดีๆค่ะ นี่นะคะ เมื่อไส้เดือนโดนตัวของเขานะคะ ตัวมันจะมีเมือกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ หนีอย่างรวดเร็วเลยค่ะทุกคน ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ทุกคนระวังด้วยนะคะ ต้องคอยสังเกตดีๆนะคะ แล้วอย่าทำตัวขาดนะคะ ถ้าตัวนี้ขาด2ท่อนก็จะแยกเป็น2ตัวเลยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย